ข่าว 10 โมง
คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์นะครับของโลกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันแล้วก็สินค้าเกษตรนะครับที่มี ราคาลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อและก็ดัชนีรายได้ของเกษตรกรนั้นมีค่าเฉลี่ยที่ลดต่ำลงครับแต่ว่าในช่วงต้นปี 2559 ที่ผ่านมานี้นะครับรายได้เกษตรกรนั้นเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นสอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่มีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับนะครับทั้งหมดก็เป็นผลมาจากโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครับแล้วมาตรการในขณะนี้นะครับเพื่อเป็นการดูแลปากท้องของประชาชนเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านสมศักดิ์เกียรติชัยลักษณ์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตถามคำถามแรกเลยแล้วกันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโอสวัสดีครับคุณเอก
ครับ
คะว่าพูดถึงว่าทำให้สินค้าราคาเกษตรของเกษตรกรเนี่ยมีราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้เนี่ยจะกระทบไปถึงผู้บริโภคไหมคะว่า
อืม
สินค้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยจะมีราคาปรับตัวสูงขึ้นด้วยหรือเปล่า
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะฮะเรียนคุณโอคุณเอก
ครับ
แล้วท่านผู้ชมรายการทุกท่านให้สบายใจได้ว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยภารกิจหน้าที่คือดูแลราคาสินค้าอยู่แล้ว
อืม
ต้องเรียนว่า ปีนี้ทุกท่านทราบดีว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมีการชะลอตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นราคาสินค้าที่เป็นวัตถุดิบที่เราต้องนำเข้ามา จากต่างประเทศเองก็ดี
อืม
ที่ผลิตภายในประเทศก็ดี
ครับ
ราคาสินค้ามีแนวโน้มทรงตัวกับลดลง
อืม
นะฮะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ทุกท่านจะเห็นชัดเจนคือราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลง
ที่ลดลงครับ
นะครับวัตถุดิบทุกตัว ในตลาดต่างประเทศลงหมด
ครับ
นะฮะท่านเห็นว่าแม้กระทั่งทองคำยังลงในช่วงที่ผ่านมา
ครับอืม
ก็เพิ่งขึ้นมานิดนึง
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านสบายใจได้ว่าเรื่องราคาสินค้าเนี่ยคงไม่ต้องห่วงกระทรวงพาณิชย์โดยกรมค้าภายในก็มีการกำกับดูแลตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับ
นำเข้ามาเท่าไหร่
นำเข้ามาอืม
ผลิตเท่าไหร่ค่าจ่ายอย่างไรแล้วเอาไปขายเท่าไหร่
อืม ครับ
เราดูแลหมด
อืม
ในช่วงที่ผ่านมานี่นะฮะ ตอนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงลดลงเนี่ยมีผลต่อให้ทำให้ราคาน้ำมันดีเซลลดลง
ครับ อืม
ค่าส่งลดลง
อืม
ปีที่ผ่านมาเราก็ให้สินค้าปรับลดลงไปจำนวนหลายรายการทีเดียว
ครับ
นะครับปีนี้ก็จะมีการลดราคาลงอีก
อืม
ก็อยากให้ทุกท่านสบายใจในเรื่องของราคาสินค้าละ
สบายใจ จะมีมาตรการอะไรในการดูแลเรื่องของราคาสินค้าในเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างนี้ไหมครับผม
คือจริงๆแล้วต้องเรียนว่าในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ย กำลังซื้อก็น้อยลงอยู่แล้ว
น้อยลงอืม
นะฮะผู้ผลิตเองก็ต้องการแข่งขัน
ครับ
ก็มีการแข่งขันท่านจะเห็นว่าตอนนี้ลดราคากันเยอะมากในห้าง
อ๋อครับ
ฉะนั้นเรื่องราคาสินค้าก็จะเรียนทุกท่านทราบว่าคง คงสบายใจได้แต่ว่าหน้าที่ของกรมก็คือต้องกำกับดูแล
ครับ
นะครับถ้าเกิด เห็นว่าที่ใดยังมีราคาที่สูงไปก็ให้แจ้งมาที่กรม
ครับ
เราส่งเจ้าที่ไปดูแลเองนะครับ
อืม
ในเบื้องต้นให้ทุกท่าน สบายใจก่อน
ครับผม
นะครับในเรื่องนี้
ค่ะพูดถึงราคาน้ำมันลดตัวลงหรืออะไรหลายๆอย่างที่ลดลงอย่างนี้นะคะพูดถึงเกษตรกรที่ทำสวนทำนาหรืออะไรก็ตามพวกนี้เนี่ยนะคะทำให้สินค้าเขาจะต้องมีราคาลดลงแล้วก็ขายไม่ได้ราคาเหมือนอย่างปัญหาของราคายางพาราอย่างเงี้ยมีนโยบายยังไงคะที่จะทำให้
ครับอืม
สินค้าปรับตัวได้ดีขึ้น
ก็ที่คุณโอพูดก็มีส่วนถูกนะฮะว่าในขณะที่เศรษฐกิจ
ครับ
ชะลอตัวลงเนี่ย
อืม
ราคาสินค้ารวมทั้งสินค้าเกษตรด้วย
ครับ
ราคาก็จะลดลง อย่างไรก็ตามทางกระทรวงพาณิชย์เราก็มีแผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องนี้
ครับ
โดยเรามีในเรื่องของทั้งสองด้านด้านลดรายจ่ายก่อน
อืม
ค่ะ
นะต้องการให้ประชาชนรวมเกษตรกรมีรายจ่ายที่ลดลง
ครับ
อืม
เราก็มีในส่วนของกิจกรรมที่เรียกว่างานธงฟ้า
อืม
นะครับเอาของไปขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด
ครับ
20% ถึง 40% เราก็จัดทั่วประเทศล่าสุดนี้เราลงไปช่วย
อืม ก็มีรายได้
พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา
อ๋อครับ
จัดไปแล้วหลายจังหวัด
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับได้รับการตอบรับดีมากฮะชาวบ้านพอใจมากคืออย่างน้อยสุด
อืม ครับ
รายได้อาจจะยังไม่ดีขึ้นแต่ว่ารายจ่ายลดลง
ที่ได้มา อืม อืม
ส่วนที่2ก็คือเราก็ต้องการเพิ่มรายได้
ครับ
เพิ่มรายได้สำคัญที่สุดคือหาช่องทางตลาดยังไง
อืม
ให้เกษตรกรเอง
ครับ
SME เองที่เราเรียกนะฮะขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ OTOP เองเนี่ย
ครับ
มีช่องทางการจำหน่าย
อืม
ขณะนี้เราได้ส่งเสริมที่เราเรียกว่าตลาดชุมชน
ครับ
ก็คือตลาดเดิมที่มีอยู่ของชาวบ้านนี่แหละกระทรวงพาณิชย์โดยกรมค้าภายในก็เข้าไปส่งเสริมเขา
อืม ครับ
ให้เป็นอัตลักษณ์ของเขาเองแต่เอา
อืม
สิ่งที่ทันสมัยเข้าไปดูแล
เข้าไปเติมอืมครับ
เพื่อเพิ่มช่องทาง ให้เขาสามารถขายสินค้าตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อะฮะ
เขาก็จะมีรายได้มากขึ้น
ใช่ครับ
ส่วนที่สองคือเป็นนโยบายของรัฐบาลเลย
ครับ
เราก็ต้องไป อธิบายเขาไปแนะนำเขาว่าสินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ยควรมีมาตรฐาน
อืม อืม
ควรมี พัฒนาบรรจุที่สวยงาม
อืมค่ะ
อืม
ควรดัดแปลงเพิ่มมูลค่า
ครับ
อันนี้จะทำให้เกษตรกรหรือว่า วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น
ครับ ใช่
แบบถูกที่สุดเลยตอนนี้นะฮะเพราะเราคงจะพึ่งพาต่างประเทศได้ลำบากในช่วงนี้ก็ต้องเน้นช่วงนี้
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเน้นในการเนี่ยในสินค้าที่ผลิตด้วยกันของคนไทยเรานี่แหละแต่ว่าเพิ่มช่องทางให้กับเขานะฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับ อย่างที่คุณเอกบอกนอกจากเพิ่มช่องทางแล้วต้องเพิ่ม
ครับ
นวัตกรรมที่เราเรียกกัน
ค่ะ
อา
นะไม่งั้นชาวบ้านเราก็ปลูกแบบพื้นๆนะฮะ
คุณ
ค่ะ
ถ้าเอามาดัดแปลงหน่อยนะคัดซะหน่อยขายได้มูลค่าเยอะมากเลย
อืม เอาจริงๆบางอย่างเนี่ยใส่แพ็กเกจที่แบบโอ้โฮดูสวยงามนี้เพิ่มมูลค่าได้อย่างเยอะทีเดียว
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยนะคะมีการริเริ่มโครงการนี้เนี่ยมาได้ประมาณนานสักแค่ไหนล่ะคะ
อ๋อจริงๆเรื่องของการเพิ่มช่องตลาดเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินงานมาตั้งแต่
ก็ตอน
กลางปีที่ผ่านมาแล้ว
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ที่เราเรียกว่าตลาดชุมชนหรือตลาดต้องชม
ครับ
ค่ะ
ขนาดนี้เนี่ยเราได้เปิดตลาดไปแล้วทั้งหมด 12 แห่ง 12 จังหวัด
ค่ะ
อืม
โดยมีเป้าหมาย ที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
ถ้าทั้งสองท่าน นึกออก
อือฮึ
ตลาด ชุมชนจะพูดถึงในยกตัวอย่างที่จังหวัดนครปฐมก็คือตลาดน้ำลำพญา
ครับ อือฮึ
ซึ่งเป็นที่มีชื่อเสียงมากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ต้องไปเปิด
เชื่ออือฮึ ครับ
เดิมเนี่ยเขามีค้าขายอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่เราไปส่งเสริมเขาไงฮะ
ครับ
ให้มันมีการขยายมากขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้เกษตรกรเนี่ยมาขายสินค้า
อือฮึ
โดยตรงที่นี่เลยอันนี้คือตัวอย่าง
ครับ ตัวอย่างแต่ว่าก็จะมีขยายต่อไปให้ครบทั้งหมดเลย
ครับ ตอนนี้ 12 จังหวัดแล้วก็จะให้ครบ7จังหวัดทั่วประเทศ
นะครับ มีแผนงานต่อไปในอนาคตบ้างไหมครับผมในการที่จะจัดสรรงบต่างๆหรือว่าสิ่งต่างๆที่ไป
มีครับมีครับ มีฮะ ก็ ผมก็จะกลับไปถึงเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมที่คุณโอถามเนี่ย
ดูแล ครับ ครับ
นอกจากตลาด
อือฮึ
ต้องชมแล้วเนี่ย เรากำลังจะมีแผนงานที่จะส่งเสริมเรื่องของตลาดกลาง
ตลาดกลาง
เพื่อจะเชื่อมโยงสินค้า
อ
ค่ะ
จะสังเกตืได้ปัญหาของเกษตรกรคือผลิตออกมาแล้วไม่มีที่ขาย
ม ครับ
ค่ะ
เราก็จะเชื่อมโยงเข้าไปสู่ตลาดกลาง
ครับ
นะเพื่อให้ตลาดกลางกระจายสินค้าไปยังที่อื่นได้ด้วย
นะครับ
รวมทั้งอาจจะเชื่อมโยงตรงเข้าไปที่โรงงานเลย
ครับ
เชื่อมโยงเข้าห้างเลย
คือโดยตรงเลย
ใช่
<laughs> คือแบบ
โดยตรงเลย
ไม่ต้องมีการผ่านอะไรหลายขั้นตอนที่จะต้องไปจ่ายเขาเรียกว่าอะไรค่าส่วนกลาง
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วสำหรับสินค้าบางชนิดจำเป็นต้องมีคลังเก็บ
เยอะมาก ครับ
เราก็มีนโยบายมีโครงการจะทำ DC
ค่ะ
อืม
ในแต่ละจังหวัด
ครับ
เพื่อให้เป็นที่พักสินค้าเก็บสินค้า
จากที่ฟังแล้วคาดว่าในปีนี้
ใช่ครับ
2559
ใช่ครับ
เศรษฐกิจน่าจะเป็นยังไงครับ
จริงๆแนวโน้มเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนะฮะอยู่ระหว่างการฟื้นตัวแต่สิ่งสำคัญก็คือรายได้ของเกษตรกรอย่างที่คุณโอบอกอะราคาสินค้าเกษตรทุกตัวเนี่ยมันค่อนข้างต่
ดีขึ้นนะครับในตั้งแต่ต้นปี อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ำจะทำไงให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
นะครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญนอกจากในส่วนของเกษตรกรแล้วเนี่ยประชาชนผู้บริโภคกระทรวงพาณิชย์ ก็ดูแลอยู่
ค่ะ
ครับ
นะฮะปีนี้เนี่ยเราได้มีการวางแผนร่วมกับทางภาคเอกชนที่เราเรียกโครงการประชารัฐเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
เราจะจัดลดราคาครั้งใหญ่
ครับโอ้
ที่เราเรียกว่า Thailand Brand Sale
Thailand Brand Sale
ทุกห้างทุกสิ่งทุกรถหมดท่านถ้าจำได้
ร่วมใจกันครับ
หลายประเทศ ฮ่องกงจะมี
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเราจะเอารูปแบบเอามาจัด
โอ้
ก็เบื้องต้นจะอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 สิงหาคม 2 เดือนเต็มๆเลย
เอาละ2 เดือนเต็ม
อันนี้ลดกันทั่วประเทศ
ผู้บริโภคก็ถูกใจเลย
ทุกคนจะมีความสุขนะฮะ
<laughs> ช็อปกัน
มีความสุขใช่ครับใช่ครับ
ยิ่งใหญ่เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับแหละครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมสำหรับท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มากๆนะครับท่านสมศักดิ์เกียรติชัยลักษณ์นะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรามั่นใจอย่างยิ่งนะครับว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วก็ทุกคนอย่างที่บอกไม่ต้องกังวลเรื่องของราคาสินค้าต่างๆนะครับในส่วนของผู้ผลิตเองแล้วก็ผู้บริโภคด้วยก็จะได้สินค้าราคาถูกด้วยนะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
พักกันสักครู่ค่ะ
ในคุยข่าว10 โมง